คุณหมอ ขา
มาดาบตัวนี้ไง
สวัสดีครับมื้อนี้ Esan Madame Tik พาเข้าป่าโคกหัวไร่ไปนาอีกแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้พามา ชมดอกสังกรณีดอกสีม่วงครับ เป็นสมุนไพรบำรุงกำลังสู้กำลังกระตุ้นกำหนัดนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ผมกลับมากับหมอออมสินกำลังจับกล้องให้ผมครับพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
มาเบิ่งดอกสังกรณีงามๆพี่น้องครับ นี่ครับ ดอกสีม่วงนะครับ ดอกสีม่วงสวยงามครับ อยู่ในป่าโคกครับ ครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งครับ กับน้องๆครับ น้องปองแปงกับมาครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้ไอเสี่ยงจ้างผมสองร้อย
สมุนไพรสังกรณีดอกสีม่วงนะครับ พี่น้องครับ เป็นสมุนไพรบำรุงกำลังสู้กำลังครับ อันนี้คือป่าโคกครับ ริมหัวไรไปนา พื้นที่มีแต่หินนะครับ แต่สมุนไพรตัวนี้ บ่ตายครับพี่น้องครับ เขาเป็น สมุนไพรที่ สะสมอาหารไว้ที่รากนะครับ ฤดูแล้ง ต้นเขาจะทิ้งต้นนะครับฤดูแล้งครับมีแต่แต่หัวเหงาโคนเหงากับรากนะครับ ไฟใหม่คือบ่ตายครับ เพราะว่าเขาเป็นพืชทนแล้งนะครับ ต้นสังกรณีครับ เป็นสมุนไพรใส่ต้มน้ำดื่ม หรือว่าดองเหล้านะครับ เป็นสมุนไพรบำรุงกำลัง สู้กำลังกระตุ้นกำหนัดนะครับ พี่น้องครับใส่ต้มน้ำดื่มหรือว่าดองเหล้านะครับ ตากแห้งนะครับ เขาเป็นใส่ได้ทั้งรากนะครับรากของเขานี่สำคัญครับ รากนี่เป็นยาดีครับ ทั้งต้นทั้งใบทั้ง ทั้งต้นของเขาเป็นยาดีครับ ตากแห้งต้มน้ำดื่มครับ ครับผมสิพาเบิงปลาโคกครับ ปลาโคกครับริมหัวไหลไปนา ตรงข้ามไปคือ สวนอ้อยนะครับ และก็ ทุ่งนานะครับ ปลาโคกเป็นป่ากึ่งภูเขาครับ ลงไปก็คือเป็นพื้นที่คล้ายๆภูเขาครับ ลงไปข้างล่างก็เป็นเหวลงไปครับ สมุนไพรต้นสังกรณีครับ อยู่กับหินนะครับ พื้นที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นหินนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นดินนะครับ แต่เขาบ่ตายนะครับ เพราะว่าเขาเป็นพืชทนแล้งนะครับ เหลือแต่รากกับโคนเหงาก็อยู่ได้ครับ พาชมป่าโคกครับ รวมหลากหลายสมุนไพรน้ำกัดอยู่น้ำกัดนะครับ นี่คือป่งป่าครับ เป็นไม้คู่ป่าโคกครับ ต้นผักหวานครับ ผักหวานปลานะครับนี่ครับ ผักสมุนไพรนะครับ ผักหวานปลาครับ นี่คือปอเต้าไห่ครับ เป็นพืชสกุลดูทุ่งนะครับ ป่าแห่งแรกนี่สรรพคุณ สมุนไพรหลากหลายครับป่าแห่งแรกนี่ครับ ป่าโคกนี่ครับ นี่ต้นคือต้นมะขามป้อมนะครับ มะขามป้อมมาจากพื้นถิ่นกำเนิดของเขามาจากป่าโคกนะครับ อันนี้ต้นเล็กของเขาครับเพราะว่าโดนไฟไหม้นะครับ มะขามป้อมถิ่นกำเนิดของเขาคือก็คือป่าโคกนะครับ ต้นสังกรณีดอกสีม่วงครับ ป่าโป่งๆนี่ครับ รวมหลากหลายสมุนไพรครับอยู่น้ำกันครับ สมุนไพรซองฟ้านะครับ ต้นซองฟ้าครับ ปอเต้าไห่อยู่น้ำกันครับครับ ต้นซองฟ้าครับ อันนี้ปอเต้าไห่นะครับ เกิดด้วยกันครับ อันนี้เขืองพันเหล็กครับ หรือว่ากำลังควยถึกนะครับ นี่เป็นสายพันธุ์เหล็กครับ เขืองครับ หรือว่า กำลังควยถึกครับ ความสวยงามของป่าโคกครับ ข้างล่างลงไปก็เป็นหุบเหวนะครับ เป็นทุ่งนาครับ สังกรณี หวานตูบหมูบครับ เขืองเหล็กครับ หรือว่ากำลังควยถึกเหล็กครับ อันนี้เครือเขาหลงสายพันธุ์หนึ่งครับ ดอกสีขาวครับ เครือเขาหลงครับ นี่คือหัวคอนกระแตครับ หรือว่าเขาเย็นไตนะครับ ต้นเล็กของเขาครับ สังกรณี หัวคอนกระแตอีกครับ หรือว่าหยาหัวนะครับ หรือว่าเขาเย็นไตครับ เกิดอยู่ร่วมกันครับ หัวคอนกระแตครับ ต้นสังกรณีครับ เขืองสายพันธุ์เหล็กครับ หรือว่า กำลังกล้วยถึกเหล็กครับ เปาะปลา หรือว่าหวานตูหมูบนะครับ สังกรณีดอกสีม่วงครับ เกิดอยู่ริมโขดหินเลยครับ ครับผม Esan Madame Tik กับพามาชมสมุนไพร สมุนไพรบำรุงกำลังชูกำลังกระตุ้นกำหนัดนะครับ ต้นสังกรณีดอกสีม่วงนะครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับ มื้อนี้สวัสดีครับ